มื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง FC ทุกท่าน มาตามตัวเลขความฝันครับพี่น้อง FC ทุกท่านเจ๊เอี้ยงวัดน้องเอาฝันประกอบน้ำแน่เพราะว่าเป็นหวยสัญจร ต้องเอาเลขฝันไปประกอบ เพราะว่าเอาแต่เลขสูตรหลาย เพราะว่าหมูวันนี้มันเป็นเลขหวยสัญจรครับพี่น้องต้องอาศัยเลขฝัน รูปแบบความฝันเจ๊เอี้ยงสิมารอบแบบรูปแบบไหนพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องมาฟังแนวทางจากเจ๊เอี้ยงซะก่อนว่าเพราะเป็นฝันอย่างนี้ว่าฝัน ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง FC เขาไปฟังเจ๊เอี้ยงเป็นหมอเป็นจานะพี่น้องนะ เชิญครับ สวัสดีเจ๊เอี้ยงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาตามเลขฝัน เพราะว่า เลขวันนี้มันสัญจรพี่น้อง
แม่น
ต้องอาศัยเลขฝันด้วย
งวดว่างหั้นน่ะเจ๊เอี้ยงบ่ค่อยได้ลงความฝัน แต่ว่าหั้นคันบ่ลงความฝันก็คือว่าแม่นแม่นเพราะว่าว่างหั้นน่ะฝันเอาเพิ่นงวดก่อนเด้อจ้ะบ่ได้ลงความฝัน แต่ว่าคันลงมันก็สิเป็นแนวทางให้บางคนได้อยู่ค่ะ
อ่า
ว่าหั้นงวดก่อนน่ะเจ๊เอี้ยงฝันว่าคุณยายฝันแม่นน่ะ
อ่า
มาซื้อเลขนำ
อ่า
เราซื้อ28กับ38แล้วเราถูกเลข เลขออกมาแล้วเราถูกเลข
อืม
แต่ว่าเราถูกเลข8,000แต่ว่าเราหั้งเอาเงินให้เราเดะ บ่ได้เอาเงินเราน่ะบ่ได้เอาเงินนำเรางวดก่อนน่ะเราบ่ได้ลงงวดนี้ก็เลยว่าเอาลงเป็นแนวทางค่ะ
อ่า
ลงเป็นแนวทางให้ เพื่อมีผู้มักเพื่อมีผู้ชอบค่ะ
เอาฝันประกอบนะมันเป็นหัวสัญจรเนาะ
แม่น แม่นแม่น เพราะว่า
อาศัยเลขสูตรอย่างเดียวก็บ่ได้
อาศัยเลขสูตรอย่างเดียวก็บ่ได้ค่ะ บางคนบางครั้งมันอาจสิฝันแม่น บางครั้งก็อาจฝันบ่แม่น
อืม
แต่ว่าก็เป็นแค่แนวทางค่ะ
อ่า
เจ๊เอี้ยงน่ะฝันว่า ไปซื้อหวยนี่ล่ะค่ะ
อ่า
ไปซื้อหวย ไปซื้อหวยไว้ แล้วก็มานั่งฟังกับลูกชายกับลูกสาว
อ่า อ่า
กับลูกชายกับลูกสาวกันเลยค่ะก็เลย พอดีว่าเขานั่งไว้สักครู่หนึ่งหวยเราออก เลขเขาละว่าประกาศว่าเลขออกแล้วเด้อเลขออกแล้ว เพิ่นละว่าออกแล้วถามมันออกตัวใดเพิ่นว่าเลขออก53มาซั่นเพิ่นว่า53แล้วแลนมาเบิ่งมาเบิ่งบิลของเจ้าของ เลยวิ่งมาเบิ่งบิลของเจ้าของอันอยู่ในมือน่ะจ้ะพอดีมาเบิ่งในมือน่ะเลขบอกเฮาละซื้อ52กับ53เลขออก53โอ้ยเฮาดีใจเฮาฮ้องว่าซั่นว่าเฮาถูกเลข เฮาละว่าลูกชายเฮาก็ได้ซะแต่ว่าลูกสาวหั่นบ่ได้ซะแต่ว่ามันบ่ได้มันบ่ถูกเลขเพราะแพ้ได้ลูกสาวน่ะ แต่ว่ามันนั่งหัว มันยืนหัวอย่างนั้นล่ะ ยืนหัวเราะน่ะค่ะยืนหัวเราะน่ะทั้งที่มันบ่ถูกเลขมันหัว เขาถึงเลขเขาก็ดีใจว่าซั่น ว่าลูกชายก็ได้ว่าเขาก็ได้ เขาน่ะได้สามโตซั่นว่า
อ่า
<laughs> ในฝันเขาถูกสามโต ลูกชายถูกสองโตซั่นว่าแต่ว่าลูกสาวน่ะบ่ถูกลูกสาวบ่ถูกแต่ว่าลูกสาวน่ะยื่นหัวขวัญ
อ่า
เอ้าบอกแล้วว่าเลขมันสิออกเลขมันมีห้ามันสิออก53มันสิออก53ว่าแล้วแต่เห็นบ่ซื้อ52 53ก็ได้53เลยเห็นบ่แต่เลยบอกเขาในฝันนะคะ
อ่า
เพราะว่าฝันว่างวดก่อนฝันว่าจังซี่ก็ออกจ้ะ งวดก่อนฝันว่า เพิ่นมาซื้อเลขกัน28กับ38มันก็ออก28วันนี้ฝันว่าเลขออก53แต่ว่าเฮาน่ะซื้อ52กับ53ค่ะ
อืม
ถือความค่ะ
แล้วความฝันอ่ะ
ในความฝันน่ะถือความถือสามตัว
ต้องเอาฝันประกอบด้วยพี่น้องเนาะ
แล้วต้องเอาฝันประกอบค่ะ ว่าพื้นความจริงของเฮามันจะเป็นตัวนี้บ่เฮาก็บ่รู้เฮาก็ไปเบิ่งกันมื้อแลง
สูตรมันสอนมารูปแบบไหน
สูตรสิออกมาแบบใดอันนี้เป็นแค่ความฝันค่ะ ท่านใดว่ามันติดตรงติดใจของเจ้าของก็
อืม
พิจารณาไว้ค่ะเพราะว่ามันเป็นหวยสัญจร บอกได้เลยว่างวดนี้หวยสัญจร ฟังเป็นแค่ความบันเทิงหรือว่ามันถูกของเจ้าของก็จะคอยหยิบจับค่ะ บ่แม่นว่าจะเอี้ยงลงตัวใดที่ต้องทุ่มทุ่มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยค่ะ บ่ได้ค่ะต้องระวังที่สุดเลยงวดนี้นะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็
จากเคยซื้อ
เล็กๆน้อยๆแม่น
เออ
<laughs> นิดนึงค่ะ
จากเคยซื้อหลายๆวันนี้โยไว้สักก่อนสิ
แม่น อยู่ไว้ซะก่อนอยู่ไว้
เอาไว้จักครึ่งหนึ่งเดียว
เอาพอได้ฟังค่ะ
อ๋อ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งสองใบค่ะ
อ๋อ
บ่ต้องซื้อเยอะถ้าซื้อเยอะมันก็เสียมันปิ้นมามันก็เสียทุนค่ะ
มันเป็นหัวสัญจร
เพราะว่าหวยเนี่ยมันออกหมดปีค่ะเดือนละสองครั้ง
อ่า
ออกได้เดือนละสองครั้ง เอาจังใดก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะเด้อท่านใดที่ชื่นชอบความฝันก็
อ่า
เก็บเอาไป ไว้ถ้าเบิ่งค่ะ
อ่า
ไว้ถ้าเบิ่งใกล้ๆมื้อมันมีตัวใดตัวใดค่ะ งวดนี้เจ๊ยังจะลงความฝันเรื่อยๆค่ะเพราะว่า งวดนี้เป็นสัญจรก็อยากลงความฝันหลายได้จักหน่อย
อืม
เพราะว่า มันต้องอาศัยประกอบ หวยสัญจรนี่สู้ฝันบ่ได้ค่ะ
สัญจรในสู่ฝันบ่ได้
แม่นเลขสูตรนี่สู้ฝันบ่ได้
อืม
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดคือเก่าค่ะเพราะว่ามันเฮาเฮ็ดเป็นแนวทาง
สูตรเขา สูตรประกอบก็
แม่นสูตรประกอบคือเก่าค่ะ
แต่ว่าวันนี้ฝันเอาย้ำเถอะฟังย้ำความฝันอีกทีนึงครับพี่น้อง
ค่ะ ย้ำความฝันค่ะ ว่าฝันว่าหวยออก53ค่ะ
<coughs> อ่า
ตอนเจ๊เอี้ยงน่ะซื้อในฝันน่ะซื้อ52กับ53เลขออก 53เจ๊เอี้ยงน่ะถือพร้อม
อ่า อ่า
ถือเลข53พร้อม นี่เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทาง
คือว่าน้องความฝันน่ะลูกชายก็คือ
ลูกชายก็ถือค่ะลูกสาวบ่ถือ
โอ้
ลูกสาวบ่ถือแต่ว่าลูกสาวน่ะเป็นไปยื่นหัวขวัญ
อ่า
หัวชนิดน้ำตาไหลพุ่นนะจ้ะแค่หัวขวัญน่ะ
อ่า
เพราะว่างวดก่อนจังซี่น่ะคุณยายฝันแม่นกับหัวขวัญสิล่ะ มาถึงเลขแล้วเราก็หัวขวัญแบบนี้ล่ะ
เออ
งวดนี้ก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะเด้อ
เออ
ท่านไหนชื่นชอบก็หยิบจับนะคะเด้อ
เอาครับขอบคุณเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านความฝันของเจ๊เอี้ยงงวดประจำวันที่1 กันยา 2566ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นฝันเกี่ยวกับเลข53กับ52นี่แหละพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นจะเรียกมาบอกสู่ฟังเพิ่นว่าต้องเอาฝันไปประกอบจังหน่อยพี่น้อง เพราะว่างวดนี้มันหวยสัญจร หาโชคหาหมานพี่น้อง FC ทุกท่าน นี่ครับเป็นรูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงความฝันนะพี่น้องเด้อเป็นเรื่องความฝันของเพิ่น เพิ่นว่าวันนี้ต้องเอาฝันมาประกอบจังหน่อยพี่น้อง FC หาโชคหาหมานมาสั่นแล้วว่า พี่น้องก็ไปใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง หรือว่าพี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงเป็นแค่แนวทางเท่านั้นงวดนี้สัญจรครับพี่น้อง ต้องอาศัยเลขฝันมาประกอบ แล้วก็ประกอบกับสูตรของเพิ่น รูปแบบแนวทางความฝัน เพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่า เจ๊เอี้ยงเพิ่นซื้อหวย ซื้อสลากซื้อเนี่ยแหละครับพี่น้องซื้อหวยเนี่ยแหละแล้วก็เพิ่นถูกหวย53ซื้อกับลูกชายเพิ่นปกติแล้วลูกชายเพิ่นบ่เคยสิเล่นหวยใช่หรอกครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยังเป็นบ่าวหน่อยๆอยู่ หาโชคหาหมานครับพี่น้อง FC ทุกท่าน52 53ไปพิจารณาครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง FC ทุกท่านคลิปนี้สิได้ด้าลงไว้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับอย่าลืมเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ อย่าลืมกดจริงๆไว้นำเลยเด้อพี่น้องเด้ออีหยังแหละจริงๆเนี่ยกระดิ่งครับพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทั้งช่องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ